สุดใจกว้างทนความเจ้าชู้ สิบห้า ปี กว่าจะถึงวันนี้ค่ะ เส้นทางรักของคุณเมย์ เฟื่องอารมณ์และคุณหนุ่มกรรชัย ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสักเท่าไหร่ เพราะว่าใครๆก็รู้ค่ะว่าฝ่ายชายเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นคาสโนวา เนื่องจากมีคุณสมบัติตามสเปคของสาวๆ ทั้งรูปหล่อบ้านรวย แถมคารมคมคาย จึงไม่แปลกเลยค่ะที่ตลอดระยะเวลาที่คบหาดูใจกันมา สิบห้า ปีเนี่ยย่อมมีขวากหนามเกิดปัญหาเรื่องมือที่สาม รวมกับข่าวรักๆเลิกๆกันมาโดยตลอด ซึ่งในอดีตนั้นนะคะ สาวเมย์กว่าจะมาเป็นภรรยายืนหนึ่ง เจ้าตัวก็เคยกลายเป็นแพะเพราะความใจกว้างมาแล้ว เมื่อกิ๊กคนหนึ่งของหนุ่มกรรชัยค่ะแจ้งข้อหาสาวเมย์บุกรุก ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นการส่งข้อความลวงให้สาวเมย์มาติดกับ แล้วเรียกตำรวจมา ซึ่งในครั้งนั้นค่ะคุณหนุ่มกรรชัยก็ออกมายอมรับผิด ว่าเป็นเพราะตัวเองมีปัญหากับกิ๊กใหม่เรื่องหึงหวง ซึ่งไม่เกี่ยวกับเมย์เลยแม้แต่น้อย หรือรวมไปถึงข่าวที่เกี่ยวกับพิธีกรชื่อดังอย่างคุณเข็มตีสิบ จากกรณีเรื่องรถมินิคูเปอร์ ที่คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยออกเงินซื้อเองแต่เป็นชื่อคุณเมย์ครอบครอง แต่นำไปให้สาวเข็มยืมขับ และด้วยความบังเอิญค่ะสาวเมย์ไปพบที่ห้างดัง สุดท้ายคุณหนุ่มกรรชัยก็ต้องออกมาแถลงความสัมพันธ์กับสาวเข็ม แบบตัดทิ้งไม่มีเยื่อใย และเลือกใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงที่ชื่อเมย์เฟื่องอารมณ์อีกด้วย ต้องยอมรับและนับถือในความใจกว้างและอดทนของสาวเมย์มากๆนะคะ เพราะว่าแม้เจ้าตัวจะต้องรับมือกับบรรดาสาวๆของแฟนหนุ่มมากแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยคิดจะเลิกรากับคุณหนุ่มกรรชัยได้เลยล่ะค่ะ ล่าสุดค่ะสาวเมย์ยังได้เปิดมรดกชิ้นสำคัญที่เจ้าตัวยกให้เป็นของขวัญลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องมายู เพื่อใช้เป็นบ้านพักตากอากาศที่ตนและครอบครัวฝั่งคุณตาคุณยายมอบให้ นั่นก็คือบ้านสวนภูรดานั่นเองค่ะ อยู่ติดกับภูเขาริมธารจังหวัดจันทบุรีสำหรับชื่อบ้านสวนภูรดานะคะ ก็มาจากชื่อจริงของน้องมายูนั่นเองค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ สาวเมย์เฟื่องอารมณ์เนี่ยก็อยู่มาตั้งแต่เด็กๆ มีลำธารข้างบ้านน้ำใส สามารถนั่งเล่นพักผ่อนได้ ต้องเรียกว่าเป็นคุณแม่สายสตรองมากๆเลยล่ะค่ะ